ตัวขาวนี่ก็จะแห้ง พอแห้งก็เกิดเป็นโรคลา
อืม
พอลาแล้วก็แบคทีเรียต่อทีเนี้ย
มันก็ลามเป็นวงกว้าง
ลามเป็นวงกว้างต่อไป เขาเรียกโรคกาบใบเหลือง เดี๋ยวกาบใบเหลืองเนี่ยเกิดจากไวรัส เกิดจากเชื้อราไวรัส แต่ว่ามันก็มีหลายสาเหตุนะไม่ใช่จะไวรัสทั้งหมดนะเป็นไปได้ไหมว่าเกิดจากแก๊สเน่า จุดเริ่มต้นมาจากยูเรียหรือว่าใส่ปุ๋ยมากเกินไปจุดเริ่มเลยนะ
อ่าอ่า
คืออาหารไม่สมดุลธาตุเขามีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมแต่มันไปหนักตัวหน้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับช่องแชร์ความรู้งานเกษตรกับสุรอนผงชูรสวันนี้มาทำอะไรกันพ่อ
พ่อจะมาพาสำรวจโลกของข้าว
ตอนนี้เราทำกันมานี่ก็เกือบอันนี้2 เดือนเนาะ
2 เดือน
ไอ้ฝั่งนู้นเป็น
ขาววิสุทธิ์ขาวหอมวิสุทธิ์
ข้าวหอมอยู่ที่ทำนาโยนแบบไม่ใช้ถาด
ไม่ใช่ถาด
อันนั้นก็เดือนหนึ่งพอดี
เดือนหนึ่งพอดี
มาอัปเดตกันวันนี้
มามีโรคแมลงไหมเราจะรู้ยังไงว่าข้าวเริ่มเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเราจะได้ป้องกันถูกไง
อ่า
วิธีก็หาไม้อาจจะสั้นจะยาวกว่านี้ก็แล้วแต่เนี่ยมาทำไมเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะมาดูเดินว่ามันมีแมลงไหมถ้ามันมีแมลงอะไรมันก็จะวิ่งออกใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยว
อันนี้เป็นวิธีการเช็ค
เช็คว่างั้นเถอะ
แล้วมีไหมเนี่ย
ไม่มีอันนี้ไม่มี
ไม่ลงด้วยเด้อ
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องฉีดยา ถ้ามีมันก็จะมีแมงขาวๆแมงเพี้ยกระโดดเรื่อย ไอ้ผีเสื้อตัวเขาขาวอ่ะนะ
เพี้ยว่าเถอะ
มันก็จะบิน อย่างนี้ถือว่าแปลงนี้ปลอดภัยอยู่แล้วเราก็มาดูอีกว่าต้นข้าวเนี่ย ใบมันเขียวมากไหม ถ้ามันเขียวใบม้วนอย่างเงี้ย ใบโค้งอย่างนี้ อันตรายตอนนั้นก็สำรวจกันอีกทีมันดูว่าถ้าข้าวมันเขียวอันนี้เราปล่อยน้ำออกไง
อ๋อ
เราปล่อยน้ำเสร็จแล้วเรามาปล่อยน้ำเข้าพอปล่อยน้ำเข้าข้าวมันจะเขียว เพราะว่ามันอะไรมันต้องการน้ำพอเจอน้ำมันก็
สดชื่น
เขียวขึ้นมันสดชื่นขึ้นมามันก็เขียวแต่เขียวลักษณะนี้มันเป็นเขียวแข็งแรงไง มันไม่ใช่เขียวปุ๋ย เนี่ยเราก็ตีไป
แล้วตรงเหลืองๆนั่นนะพ่อ
ฮะ
ที่มันเหลืองๆหรือว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติของข้าวอย่างนี้มันหิวปุ๋ย
อ่าใบ
แต่พ่อปล่อยให้มันหิวปุ๋ยใบเหลืองนี้เนาะ หิวปุ๋ยหิวน้ำอ่ะเราเพราะเราแกล้งมันเนาะ มันก็เหลืองพอเหลืองแล้วใบมันก็ตรงใบมันตรงเนี้ย มันไม่ม้วนโค้งมันก็ใบมันชันอ่ะมันชูชันเกี้ยแค่แกนเงี้ย แต่ทีนี้เราก็มาดูอีกเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่า มีแนวโน้มจะเป็นโรค เนี่ย เนี่ย
เหลือง
เขาเรียกโรคกาบใบเหลือง เดี๋ยวกาบใบเหลืองเนี่ยเกิดจากไวรัส เกิดจากเชื้อราไวรัส เนี่ยแต่ว่ามันก็มีหลายสาเหตุนะไม่ใช่จะไวรัสทั้งหมดนะ เป็นไปได้ไหมว่าเกิดจากแก๊สเน่า คือแปลงเนี้ยหญ้าเยอะ เสร็จแล้วเราก็ย่ำใช่ไหมตอนนั้นเราย่ำลงแล้วก็มันก็จะเน่า หญ้าก็จะเน่า พอหญ้าเน่าก็เกิดแก๊สพิษ
แก๊สไข่เน่าที่เขาว่า
เกิดแก๊สไข่เน่าแก๊สไข่เน่าก็อาจจะเหลืองได้แต่ทีนี้เรามาดูมันก็เป็นแค่กอเดียว เป็นแค่กอเดียว
ก็อื่นเป็นไหม
อย่างนี้ก็ถือกออื่นก็เป็นนิดหน่อยก็ไม่ถึงขั้นว่าอันตราย ยังไม่อันตราย ยังไม่อันตรายเนี่ยวิธีสำรวจ เดี๋ยวเราดูแปลงข้างๆบ้าง เผื่อมันลามมาใส่เราเนาะ อันนี้เป็นข้าวคนละอย่างกัน
อันนี้ข้าวหวาน
ข้าวหวานแต่ว่า
ข้าวพายข้าวพาย
<laughs> เขาเรียกขายเรียกหวาน อันนี้ไม่มีน้ำ อันนี้ก็ไม่อันตรายไม่มีแมงไม่มีแมงเพราะว่าต้น มันแก่ไงมันแกรน ถ้ามีมันก็จะมีแมลงบิน เต็มไปหมดเนี่ย อันนี้คือวิธีสำรวจนะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่มันเกิดโรคแล้วทีเนี้ยมาดูแปลงนี้แปลงนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปได้10 วัน
อันนี้ขาววิสุทธิ์
ใช่
ก็จะเป็นพวกแหนปงแหนเป็ดแหนแดงที่เรามาปล่อยกันเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ
อันนี้ไม่มี เพราะอะไรรู้อ่ะ
เพราะว่า
เพราะพ่อฉีดยาไปได้3 วัน
อ้าว <laughs>
เมื่อก่อนนี้เยอะ เนี่ยไปฉีดยาเพราะว่าข้าวพวกนี้มันจะเขียวอ่อนไง มันจะเขียวอ่อน มันก็จะเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาตอนแรกมันจะเข้ามาม้วนใบเนี่ย มากินเนี่ยทำให้เป็นใบเป็นรูเดี๋ยวไปดูแปลงโน้นโอกาสเกิดกาบใบแห้งเห็นไหม
อ๋อเหลืองนู่นนะ
เนี่ย อันนี้ต้องป้องกันแล้วเริ่มเห็นอย่างนี้ต้องป้องกันแล้ว
อ๋อนู่นก็มีนะพ่อนะ
นะ
นู่นใช่ไหมนะ
ใช่เริ่มมีหลายจุดแล้ว แต่เราก็ป้องกันได้ช่วงนี้ยังป้องกันได้ แต่ถ้าไปเกิดช่วงท้องช่วง ออกรวงอ่ะมันจะทำให้ข้าว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตายพายเนาะเนี่ยแมลงตัวเนี้ย
แมงกะเพีย
ไอตัวเนี้ยนางกระเบี้ยตัวเนี้ยพวกหนอนม้วนใบ
อ๋อผีเสื้อ
คือแปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดยาไง แต่ว่าจะฉีดยา
ก็มีหลายคนมาคอมเมนต์ว่าอย่าไปใช้ยาใช้ปุ๋ยคอกพ่อแม่พากันทำมาอันนั้นก็จริงครับอันนั้นก็จริงแต่ว่า
อ่ะ อ่ะจริง
อย่างที่เราบอกเหตุผลของเราที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเราจะทำพันธุ์ข้าวเนาะ
คือ มันมีอย่างนี้นะ เมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะเขาบอกว่าอย่าใช้ยาเขาจะไอ้งดไอ้ไกลฟูเซตพวก ดูดซึมพวกนี้นะเขาเถียงกัน ว่าจะออกกฎหมายควบคุม แต่พอคนเขาทำจริงพวกไร่มันไร่อ้อยเขาทำเป็นพันๆไร่400 300ไร่คุณไปใช้ขี้ควายขี้อะไรคุณไปใช้อ่ะมันไม่ทันกินหรอกถ้าจะทำเท่าพ่อนี่ได้แค่9 ไร่ 10 ไร่ ทำได้แต่ถ้าทำเป็นหลักร้อยหลัก พันไร่อย่างเงี้ยอย่างไร่อ้อยแถวภาคกลางแถวอะไรเขาก็ต่อต้านกัน มันไม่ไหวเอาหญ้าไม่ได้ นะ อันนั้นความคิดเขา
นานาจิตตัง
นานาจิตตัง
แต่เหตุผลของเราก็เพื่อที่จะทำพันธุ์แล้วก็ทำแปลงให้สะอาดที่สุดนะครับ
เรา จำได้ไหมตอนนั้นหญ้าเราเยอะแต่ตอนนี้มีหญ้าไหม
ไม่มีแล้ว
ถ้าเราจะมานั่งถอนเราก็มันไม่ไหวมันค่าแรงมันไม่ไหวตัวนี้มันหิวน้ำอยู่เนี่ยมันจะแค่แกนอย่างเงี้ย พอแค่แกนอย่างเงี้ยต้นมันแข็ง พอแข็งแมลงไม่ชอบกินบ่แซบ มันบ่แซบนะอย่างเงี้ยมันไม่แซบแต่มันจะไปแซบอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้ใบยาวๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมขาวๆเนี่ย
เริ่มมาแล้วใช่ไหม
เริ่มมาแล้วเดี๋ยวจะต้องฉีดยาแล้วเนี่ยขาวๆไอ้นี่เขาเรียกหนอนม้วนใบนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะ
แต่เห็นเนาะเนี่ยเขาจะมาม้วนอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าข้าวใบแห้งเขาเรียกข้าวใบแห้งมันจะกัดกินคลอโรฟิลล์ไปหมด เนี่ยมันจะกินไอ้ใบยาวเนี่ยไอ้สั้นนี่ไม่กินนะสังเกตนะมันบดแซบ
อันนี้ที่เห็นมันเหลืองๆเพราะว่าเราแกล้งมันใช่ไหมพ่อ
เราแกล้งมันให้มันอดให้มันโต พอโตแล้วเอาน้ำเข้า
จะเห็นว่าเอาน้ำเข้านะมีน้ำอยู่นะ
มีน้ำเริ่มมีน้ำขลุกขลิกนะ
แต่ก่อนหน้านี้
แห้งเลย
แห้งเลยโดนแกล้งนะครับ มีหลายคนมาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าหัวใจของการทำนาโยนนี่ระบบน้ำสำคัญที่สุดนะครับการแกล้งต้นข้าวเอาน้ำเข้าน้ำออกเนี่ย
ไม่นาอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละ
<laughs>
จะเป็นนาโยนนาดำนาอะไรน้ำก็สำคัญสุดนั่นแหละเพราะน้ำเป็นหัวใจหลักของการเกษตร
ถ้าไม่มีน้ำก็คือจบ
อย่างเงี้ย เริ่มใบจะแห้งอย่างเงี้ยอันนี้สัญญาณโรค
สัญญาณของมัน
สัญญาณของมันแล้วแต่ว่ามันยังไม่เยอะไงเราจะฉีดป้องกันอยู่ อันนี้ยังไม่ได้ฉีดยา นั่นน่ะเขาจะบินไปแล้วเห็นไหม เนี่ยของเราก็เริ่มมาแล้ว เริ่มปรากฏแล้ว เริ่มฉีดแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อนู่นไง
ใบขาว เนี่ยขาวไม่งามมันจะเป็นที่งามๆเห็นไหม
เออใช่พ่อ เริ่มเป็นดวงดวงขาวๆแล้ว
อันนี้คือหนอนกอหนอนม้วนใบ
มันไป
หนอนม้วนใบข้าว ทีนี้ก็มาคลอดไข่ใส่เพราะไข่ก็เป็นลูกลูกก็กินเนี่ย
พอลูกออกไปเติบโตมีปีกก็จะทิ้งเชื้อราโดนความชื้นเกิดเป็นเชื้อรา
ใช่
ขยายวงกว้างก็ทำให้ใบงอกหงิกงอขอบใบเหลืองอันนั้นป่ะ
สารพัดแล้วทีเนี้ย พอเป็นเอดส์แล้วก็โรคอะไรมาก่อนก็เป็นโรคนั้นแล้วมันมักจะเกิดข้าวอย่างเงี้ยข้าวที่กลุ่มกันแน่นๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นที่หลบซ่อนของแมลงได้ นั่นน่ะไปแล้ว
อืม
อันนั้นตั๊กแตน
อ๋อนู่นไงนั่นไงเห็นแล้ว
มันจะมีโรคแมลงไหม
อ่า
เราดู ถ้ามันแมงเยอะๆก็ใช้ได้ฉีดแต่นี่เพื่อผมฉีดไป3 วันแต่ส่วนใหญ่เป็นตั๊กแตนไม่เป็นไรเรารู้ว่าพวกตั๊กแตนไม่เป็นพิษแต่ว่ากัดให้แหว่งเฉยๆ
อันนี้มีไหม
มันไม่มีหรอกอย่างเงี้ยมันแค่ข้าวมันบดแซบ
มันแข็ง จะมีปัญหาก็ตรงที่เราใส่ปุ๋ยแล้วใบมันเกิดมาอ่อนๆนี่ที่บอก
ถ้าก็มันจะอยู่อย่างเงี้ยตั๊กแตนก็ชอบอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเห็นไหม มันกินเนี่ยใบเนี้ยแต่นี้มันยังเล็กน้อยอันนี้ถือว่าเล็กน้อยยังไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูไอ้ที่มันเป็นใหญ่แปลงนี้เขาเรียกข้าวเฝือใบเขาเกี่ยวนะ เข้าเครื่องตัดเนี่ย ตัดตอยเลยเห็นไหม
อืม
ตัดแล้วเนี่ยตัดนะฮะ นี่มันก็ขึ้นถอดมาใหม่เพราะถอดมาใหม่มันอ่อนทีเนี้ย ถอดมาใหม่มันอ่อนพออ่อนแล้วเจอแล้วทีเนี้ยแปลงเนี้ย
อืม
นี่เดี๋ยวพ่อลงไปชี้ให้ดู เนี่ยพอมันอ่อนแล้วเนี่ยเขาเรียกหนอนม้วนใบนี่เต็มหมดเลย
อืม
เนี่ยมันจะมากินให้ทำให้ใบตายเลย
อืม
ทีนี้มันไม่ได้เป็น ตรงนั้นนะเป็นเยอะเนี่ยเห็นไหมขาวไปหมดเลย
โอ้ ข้างในขาวไปหมดเลยนู่นนะ
ขาวไปหมดเลยไหม
เดี๋ยวใกล้ๆนี่นะครับ
ขาวหมดเห็นไหม
หนอนม้วนใบ
หนอนอันนี้หนอนม้วนใบพอหนอนม้วนใบก็จะไปกัด ก็ทำให้เกิดตัวนี้แห้งตาย เนาะตัวขาวนี่ก็จะแห้ง
อืม
พอแห้งก็เกิดเป็นโรคลา
อืม
พอลาแล้วก็แบคทีเรียต่อทีเนี้ย
อืมแล้วก็ลามเป็นวงกว้าง
ลามเป็นวงกว้างต่อไปก็เริ่มแรกก็มีจากตัวผีเสื้อ เขาก็จะมากินเนี่ย
พาหะของมันวะเถอะ
พาหะของมัน คนก็เป็นพาหะนะหมาก็เป็นพาหะ พอมาผ่านแบคทีเรียอะไรก็จะกระจายออกไป
อืม
เห็นไหม อันนี้อย่างน้อยนะมีแปลงหนึ่งทางโน้นน่ะหนักมากกว่านี้อีก นะขาวหมดเลยไหม
อ่า
เนี่ย ตรงนี้ขาวไปหมดมันไปโน่นก็ขาวไปหมด ขาวไปหมดแหละกลุ่มนี้ขาว
อืม
กลุ่มนี้ขาวกลุ่มโน้นก็ขาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โน่นอีกโน่นที่ขาวเยอะแปลงกลางๆไงกลางตรงกลางที่พ่อเจี้ย
ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนั่นน่ะตรงนู้นนะครับ
ต้องไปมุมทางปกทุ่งนะถ่ายมาทางนี้เห็น แต่ไม่ต้องไปแล้วมั้งรู้แล้ว
รู้แล้วมันคืออะไร
ทีนี้ผลจากที่มันเกิดแบบนี้แล้วมันจะไปเป็นยังไงมันมีอีกแปลงหนึ่งที่เป็นแล้ว
ไปดูกัน
ไปดูกัน ผลที่พ่ออธิบายแล้วว่าไอ้แมงนี่มันชอบไอ้ที่อวบๆเนาะ ที่นั่นอ่ะ มันก็จะมากินพอมากินแล้วมันก็เกิด เชื้อขยาย พอมันขยายมันก็จะไหม้ห้วนลงห้วนลงห้วนลง อย่างที่โลกเมื่อกี้นะจากตัวผีเสื้อไม่กี่ตัวนะมันก็จะมาเกิดอย่างนี้หรอก นี่เห็นไหม มันกินนะเห็นไหม
อืม
ไหม้ลงไหม้ลงม้วนลงอย่างเงี้ย
ม้วนลงไปเรื่อย
ม้วนลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกินเป็นแถบลามไปเรื่อยอันนี้เกิดจากเชื้อราแล้วนะ
ๆก็คือจุดเริ่มต้นมาจาก
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ จุดเริ่มต้นมาจากยูเรียหรือว่าใส่ปุ๋ยมากเกินไปจุดเริ่มเลยนะ
อ่า
คืออาหารไม่สมดุลธาตุเขามีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมแต่มันไปหนักตัวหน้า
อืมไนโตรเจน
มันก็ทำให้งาม
อ่า
ไนโตรเจนก็มาเนี่ยทำให้ข้าวเริ่มม้วนแล้วเนี่ย ถ้าออกรวงพวกนี้จะออกเขาเรียกว่าออกไม่เต็มที่อ่ะออกครึ่งรวงอ่ะนะ
เพราะว่า
เพราะว่าธาตุอาหารใบไนโตรเจนไม่ปรุงไง
อืม
ไม่ปรุงอาหารไปสู่รวง มันสร้างน้ำตาลเคลื่อนย้ายไปเป็นแป้งไม่ได้
อืมข้าวนี่เป็นแป้งเนาะ
ข้าวแป้งไม่ได้เนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มนะเขาจะเริ่มตายแล้วนะเห็นไหม กลุ่มตรงโน้นโน่น
อืม
โน่นโน่นโน่น เริ่มอย่างเงี้ย
ใบจะหงิกก็เถอะ
ใบหยิกเข้าเนี่ยเห็นไหมเขาไหม้จากที่มันแห้งเมื่อกี้นะ
อืม
เนี่ย
จากไอ้ขาวๆที่เราถ่ายให้ดูตอนแรกเนาะ
ตอนแรกเขาก็จะลามแล้วทีเนี้ยก็จะไหม้ลงไปเรื่อยไหม้กินไหม้ลงไปเรื่อย เป็นเชื้อราแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าโรค
โรคเชื้อราเกิดจากเชื้อรา ถ้าอีกแบบหนึ่งถ้าตายเป็นหลุม เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไปเลยอันนั้นเกิดจากเพี้ยกระโดด
อืม
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลน่ะตัว ผีเสื้อนี่จะเป็นสีน้ำตาล เป็นพาหะเป็นเพี้ยไฟเขาก็เรียกเพี้ยไฟ ก็จะเรียก เนี่ยเริ่มกิน พอกินพอมีอันนี้มีรสหวานเป็นเพี้ยอะไร แมลงอื่นก็เข้ามากินต่อ
อืม
เป็นวัฏจักรไฟก็ให้ระวังนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้จะเริ่มลามไปก่อนตรงนี้ เห็นไหมเริ่มยุบ
พาไปดู
เนี่ยมันจะลงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
อืม
เนี่ยมันจะเอาเฉพาะที่งามๆก่อนเนี่ยมันจะเริ่มเป็นที่ข้าวสูงๆก่อนเนี่ย
ก็คือ ใบไหนขึ้นมาอ่อนๆรสชาติดีวะเถอะ มันก็เล่นก่อนเลย
เล่นก่อนเลยทีนี้ก็จะทำให้ผลผลิตตกต่ำแล้วทีนี้
อ่า
ผลผลิตตกต่ำเดี๋ยวไปเราไปดูยาว่าเราจะใช้ยาตัวไหน เนี่ย ข้าวไม่ชันเราไม่ชันนะ ธรรมดาข้าวแข็งแรงนี่ใบเขาจะชันใช่ไหมเห็นไหมแปลงโน้นอ่ะ
อืม
เน้นในข้าวไม่แข็งแรงแล้วใบม้วนตก เนี่ยมันก็เริ่มลามมายังแปลงของเราแล้วมาแปลงนี้ละ
อืมตอนนี้ก็เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วแล้วของเราข้ามคันนาไปโน่น
ข้ามไปนี่ตาเดียว <laughs> อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
<laughs> 7 เมตร
อันเมื่อกี้ดำนะครับอันนี้หวาน แต่ว่าก็เริ่มมาแล้วใบหงิกแล้ว อันนี้คือพวกเชื้อราใช่ไหมพ่อ
เชื้อราเชื้อรา เกิดจากแมลงไปกินก่อนนะถึงจะเป็นเชื้อรา
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเชื้อราจะมาเลยและอีกอย่างหนึ่งสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็ เกิดจากดินฟ้าอากาศ ปีนี้มันแล้งไง
อืม
อาหารเขาไม่สมบูรณ์อาหารเขาไม่สมบูรณ์คือ NPK เขากินไม่ได้ไม่ balance กันเขาก็อ่อนแอพออ่อนแอโรคและแมลงก็เข้ามาเหมือนคนน่ะพอเป็นเอดส์แล้วโรคอื่นเข้ามาแทรกเข้ามา
อืมอืม
<laughs> เหมือนกัน
ภูมิคุ้มกันไม่ดี
ภูมิคุ้มกันไม่ดีแต่จุดใจใจความก็คือเริ่มจากแร่ดินที่ดินที่ไม่ดีก่อน เนี่ยตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวเนี่ย เริ่มไหม้ลงแล้วอันไหนที่เป็นข้าวเพราะว่ามันแออัดไง เป็นซ่องสุมซ่องโจรล่ะเนี่ย ทั้งหญ้าทั้งข้าวเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ย พวกแมลงต่างๆมันก็หลบ
อืม
มันมีที่หลบ
ก็หาที่ปลอดภัยของมัน
ไปที่ของธรรมชาติ ไปแล้วเราไปดูยากัน
ก็ปัญหาเนี่ยมันเกิดมานานแล้ว
มันเป็นปัญหาหมดนะเรื่องทั่วไปที่เราควรจะพอมีความรู้บ้างแชร์กันเนาะ
ก็หาวิธีกำจัดในวิธีต่างๆ
หาวิธีกำจัด ส่วนวิธีกำจัดเดี๋ยวเราจะไปดูยากันนะ
มียา
ยามี
ได้โฆษณาไหมเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้โฆษณาหรอกใครอยากจะไปซื้อก็ไปซื้อว่าแต่ว่าเราใช้อะไรเราก็บอกไปอ่ะ
อืม
ยี่ห้ออื่นก็ได้ เราก็บอกชื่อสามัญเขาไป มาพูดถึงว่าเราเจอปัญหาแล้วเราก็จะมาใช้ยาตัวนี้ เดลทาเมท อะไรเมทินเหรอ
เมทริน
เดลทาเมทินอันนี้เป็นยากำจัดเพลี้ยหนอน
อันนี้คือชื่อสามัญมัน
ชื่อสามัญแต่ชื่อการค้าก็ จะบอกไหมเอาบอกก็ถ่ายเอาไอพ่นว่างั้น เขาก็จะมีลูกฆ่าหนอนฆ่าผีเสื้อ
อืม
อะไรเงี้ยอันนี้คือยาฆ่าผีเสื้อพวกแมลงนะ
อันนี้ อ่า
อันยาต่อไปก็คือ อันนี้ชื่อสามัญมันคืออะไรอ่ะ โบเช่ประกอบด้วยกรดอะมิโนยับยั้งเชื้อราเชื้อ ในโรคพืชในผลไม้ประดับทำลายสปอร์เชื้อ อันนี้คือเชื้อรานะ มันก็มีหลายยี่ห้อ
เอา เชื้อต้านเชื้อเหรอครับนี่
เชื้อแต่ที่สำคัญที่ตัวเนี้ย ถ้าไม่ใช้ตัวนี้พ่อก็มาใช้ตัวนี้ อันนี้มันเป็นยาที่ราคาถูกนะกล่องนี้100 กว่าบาทอันนี้400นะ
โอ้นั้นแพง
อันนี้500สองชุดเนี้ย900
อ่า
พูดถึงว่าร้านค้าแถวบ้านเรานะแต่อันนี้สั่งในร้านค้าออนไลน์มาไอแมนโคเซปเนี่ย
อ่า
แมนโคเซปนี่ก็ เนี่ยชื่อสามัญแมนโคเซป แมนโคเซปอันนี้มันเป็นยา ใช้ป้องกันโรคกาบใบแห้ง ในข้าวที่มีสามเหตุมาจากเชื้อราเขาเขียนไว้ชัดๆเลย เชื้อรา
ก็เหมือนที่เราอธิบายไปตอนแรก
มันไอ้ที่มันไปกินข้าวแล้วข้าว ด้วนไปเรื่อยนะหดลงไปเรื่อยนะ ในกลุ่มนั้นอ่ะเราจะต้องใช้ตัวนี้
เราใช้ตัวนี้จัดการมัน
จัดการไว้ก่อนไม่ได้จัดการหรอกป้องกัน
อ๋อเพราะอย่างที่บอกมันเริ่มลามมาแล้ว
เริ่มลามมาแล้วแต่มันยังไม่ถึงแปลงนาเราไง เราก็ป้องกันไว้ก่อนส่วนผีเสื้อ พวกแมงต่างๆอ่ะแมงปากกัดปากดูดทั้งหลายเนี่ยตัวนี้เพี้ย นะตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อรา คือมันเหลืออยู่แค่เนี้ยไปฉีดคงไม่พอเพราะก็เลยซื้อตัวนี้มาแต่สองสามอย่างจะคู่กันก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้และอีกตัวหนึ่งพอใส่ก็คือ ตัวนี้
อันนี้คือ
แคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอน
แล้วก็ธาตุอาหารเสริม พวกเหล็กพวกอลูมิเนียมทองแดง โพลิตินัมอะไรพวกนี้นะคือธาตุเสริม ใส่เข้าไปตัวนี้จะทำให้ข้าวไม่เฝือ ไม่ล้มง่ายเพราะว่ามันเป็นมีแคลเซียมอยู่
ทำให้ต้นแข็ง
ต้นไม่ต้นแข็งแล้วไม่เฝือไป ไม่ต้องตัดเหมือนเขาไง อย่างแปลงข้างๆเขาตัดใช่ไหมแต่ของเราจะฉีดตัวนี้เพื่อว่าให้ต้นเขาแข็งแรง พอมันแข็งแรงมันก็จะทำให้ต้นมันมีขนไอ้บุ้งนี่มันไม่ชอบขน
อ๋อ
มันไอ้ตัวนี้จะช่วยได้แล้วก็ทำให้ข้าวเม็ดเต่งตึงเพราะว่าเป็นธาตุอาหารรองที่เยอะ นะเพราะว่าข้าวต้องการจริงๆ13ธาตุไม่ใช่3ธาตุนะ ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอันนี้คือธาตุอาหารเสริม ก็ฉีดพร้อมกัน ถ้าใครขยันให้ฉีดทีละอัน
จะได้ผลดีกว่า
ได้ผลดีกว่าแต่ว่าผสมกัน ลด แต่ว่าเราลดเวลาเราไปได้เรื่องเวลา
วงเล็บนะถ้าขยัน
ถ้าขยันฉีดทีละอัน3 วันฉีดอันนี้3 วันฉีดอันนี้แม่งไม่ต้องทำอะไรแล้วกู
<laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี่บอกก่อนไม่ได้เข้าโฆษณานะ
ที่ว่าเราจะใช้ฉีดที่ไปสำรวจแปลงมาแล้วเราจะใช้ในฉีดเท่านั้นเอง
แค่มาเป็นไกด์ว่าประมาณนี้ที่ใช้กัน
โอเคค่ะก็ไปใช้กันวันบางทีมันมียี่ห้อเดี๋ยวไปดูตอนรับรวงจะฉีดอะไรที่ไอตรงนั้นเราจะไปเน้นหนักตรงนั้นใช้ยาเยอะเหมือนกัน
ตอนท้องแล้วจะใส่ปุ๋ยไหมจะฉีดยาไหมอะไรแล้วค่อยมาว่ากันก็คืออัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วตอนนี้
ตอน ใช่ใช่ใช่ เพราะนั้นจะฉีดอาโมเล่ จะค่อยว่ากัน
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องแชร์ความรู้งานเกษตรกับสุรบอลพงชรสนะครับผม
ฝากหน่อย
ฝาก
ฝากสักนิดหนึ่ง
คือ
พ่อใส่แว่นตาใช่ไหมเวลาพ่อ ฉีดเนี่ย ฉีดเล่นเนี่ยพ่อก็จะใส่แมส แต่แว่นตามันไม่ถูกกับแมส
มันเหงื่อออก
เวลาเราหายใจหรืออะไรลมหายใจเรามันวิ่งขึ้นไปแล้วมันเกิดฝ้า พ่อไปซื้ออันนี้มา
ดีกว่าเก่า
ไม่รู้จะดีหรือเปล่าเพิ่งมาถึง
<laughs>
ใช้ครอบหน้าฉีดนะ
อ๋อ
แต่มันมีรูนะ
มีรูไหนอ๋อแล้วมีตัวกรองอยู่
เนี่ยรูหายใจ มันมีตัวกรองอยู่ข้างล่างไอ้ตรงนี้มันเป็นขอบพลาสติก
ไอ้ปัญหาแมสกับคนใส่แว่นเนี่ยต้องคนใส่แว่นเท่านั้นนะถึงจะเข้าใจ
เออ
เวลานั้นหายใจมันจะเป็นฝ้าเต็มแว่นเลยหายใจ
ใช่ใช่
เราจะมองไม่เห็น
พอแล้วก็ฝ้าจากละอองไอ้ที่เราฉีดอะนะ มันไม่ไหวพ่อก็เลย ไปซื้ออย่างนี้มาเผื่อใครอยากจะไปซื้อก็ลองหาซื้อดูไม่กี่ตังค์100 กว่าบาทแต่มีในเฟซอ่ะ70 บาทก็มี
แต่อย่างน้อยๆก็ถือเป็นการป้องกันเข้าจมูกเข้าตาด้วย
ก็ป้องกัน ก็เข้าตาด้วย แต่ได้ดีแล้วก็ใส่ตัดหญ้าก็ได้นะ ป้องกันได้ดีด้วยสำหรับคนมีใส่แว่นนะ
<laughs>
ฝากไว้วันนี้ไม่ได้โฆษณาค่าโฆษณานะแต่ว่าแก้ปัญหาของพ่อคือปัญหาคือมันเกิดคือฝ้ามันไกลแล้วก็เข้าตา ทำให้แว่นมัว
จริงๆจะบอกว่าไม่โฆษณานะจริงแต่จริงๆผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยทำอยู่หลายเพจนะครับแล้วก็เป็นเพจที่แบบโฆษณาด้วยโฆษณาเข้าได้นะเดี๋ยวผมจัดคลิปโฆษณาแบบจริงจังให้เลยขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมกับพ่อก็ล่ำลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ